นี่เป็นบอนโอกินาว่าของเราครับมีหน่อมีหน่อมีหน่อแล้วหนึ่งหน่อ เดี๋ยวเบิ่งนะ มีไข่วะ
โอเคครับผมก่อนดูคลิปวิดีโอของเรา ฝากกดหยุดวิดีโอไว้สักนิดนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะย้าย Okinawa นะครับ จากดิน ไป ป้าขุดรอบๆเด้อ มันมีต้นหน่อย จากดินไปลงกระถางนะครับ เราจะเอาเข้าโรงเรือนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ กลัวยังก็โตยังก็พี่ปู ทากนะครับ นี่เป็นบอนโอกินาว่าของเราครับมี หน่อมีหน่อมีหน่อแล้วหนึ่งหน่อ ครับผม ตอนนี้เอาลงดินตอนช่วงประมาณสงกรานต์นะครับ เอาลงก็ต้นใหญ่พอสมควรแต่ก็คือ อยากลองเอาเปลี่ยนเป็นใส่กระถางนะครับเพราะว่าดูนี่ทากมันเยอะ นะครับ ก็เลยลองดูว่าถ้าเอากระถางกับ ดินอันไหนจะโตกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็เริ่มขุด Okinawa ก็มีไข่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้นนี้จะมีไข่ไหมนะครับเพราะว่าไม่ได้รื้อดู จะพยายาม เอาไปเป็นต้นมากที่สุด เราไม่ได้สนใจไข่มันนะครับเราสนใจต้นแม่มัน ก็ตอนนี้เป็น Alocasia Okinawa โอ้ครับด่างดีเลยนะครับ จุดนี้ก็ถือว่าดินร่วนพอสมควรแต่ก็คือที่ย้ายก็เนี่ยครับแดดลงมาไม่ถึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวทากนะครับ <laughs> เดี๋ยวย้ายจาก ดินขึ้นกระถาง สุดยอดเลยครับคุณพ่อทำดีมาก เห็นว่ามันติดเบาก่อนป่ะปะ เห็นไหมมันติดดินติดเบาไปป่ะ
เนี่ย
โอเค หนักปะ ครับ เดี๋ยวเบิ่งนะ มีไข่วะ
นี่
โอ้ยเบิ่งบ่ออก <laughs> เบิ่งบ่ออก <laughs> ก็ไข่ณช่วงเวลานี้ของไข่โอกินาวากันอยู่ใบละหลายพันนะครับ แต่เราไม่ลุ้นครับ <laughs> โอ้โห ดูไม่ออกครับมีไข่ไม่มีไข่เพราะว่ามันต้องรื้อดู แต่ตอนนี้ถือว่าข้อยาวแล้วก็มีลูกแล้ว <laughs> โอ้สวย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  ครับโอ้โห กระถางพอดีเลยป่ะ ดีเลยแม่เอากระถางมาเปลี่ยน
ไม่ใช่ที่ก็เรียนเกษตรได้พื้น ไปเรียนมาจบเกษตรเหมือนกัน
โอ้โห พ่อใส่กระถางต้นใบยังไงเนาะ
เอาไปต้นของทุกอย่าง
ถือว่าสวยๆนะครับผม เต็มรถเต็มรถเลย
แต่ตัวนี้ที่หน่อยๆนี่
ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรนะครับ เทียบกับข้อมือ โอเคครับ สูตรดินที่คุณพ่อผสมนะครับผมก็จะมีปูนขาวเพื่อลดเชื้อรานะครับ มีใบดินก้ามปูมีมะพร้าวสับ ส่วนรองพื้นก็คือมะพร้าวสับนะครับผม แล้วก็มีขี้วัวผสมด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเอาออสโมโคส ใส่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ปลูกอยู่บน รถเบนซ์เปิดประทุนนะครับผม เราจะเอารถเบนซ์ขนต้นโอกินาวาไปใส่โรงเรือนนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขอปลูกอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปตอนเอาเข้าโรงเรือนให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ขนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอกินาวา ออโดล่า ไม่ใช่ Alocasia Odora Okinawa variegated นะครับผม ขนมาใส่โรงเรือนเรียบร้อยนะครับ ดูภาพรวมครับผม โอ้ สวยเลย น่าจะได้อานิสงส์จากสปริงเกอร์นิดหน่อยนะครับ แต่อาจจะได้รดน้ำเพิ่มนะครับ ระดับแสงนะครับ ก็ถือว่าน่าจะพอดี ตอนนี้ก็ไม่มีหน่อติดหนึ่งหน่อนะครับผมจากที่ต้นคลิปบอก ก็มาลุ้นกันว่า สักเดือนหรือ2 เดือนจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ระหว่าง อยู่บนดินกับอยู่ในกระถาง อันไหนจะ ดูดีกว่ากันนะครับ ต้นซ้ายมือนี่ก็คือก่อนหน้านี้ตอนมาปลูกคือด่างดีนะครับผมด่างเหมือนต้นที่ ขวามือเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันครับผม ตอนนี้เขียวปีเลย แต่ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ Okinawa ถ้าด่างนี้ก็ด่างครับผมแต่จะด่างน้อยด่างมาก ด่างนอน ด่างนานยังไงคอยดูกันนะครับ โอเคครับ ผมฝากติดตาม ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นโรงเรียนของเรานะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ทำโรงเรียนนะครับผม สวยเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ